ซากปรักหักพังจากความเสียหายในเหตุแผ่นดินไหวขนาด 6.3 ที่จังหวัดเชียงรายเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคมที่ผ่านมา และอีกหลายครั้งก่อนหน้านี้ทำให้ผู้เชี่ยวชาญจากหลายหน่วยงาน ทั้งกรมอุตุนิยมวิทยา กรมทรัพยากรธรณี และผู้เชี่ยวชาญด้านแผ่นดินไหว ออกมาให้ข้อมูลว่า ความเสี่ยงที่ประเทศไทยจะเกิดแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ ตั้งแต่ระดับ 7 ขึ้นไปเป็นไปได้ยาก โดยมีเหตุผลสนับสนุนจากข้อมูลค่าเฉลี่ย ที่เคยเก็บสถิติมาแล้วกว่า 10 ครั้ง ว่าอยู่ในระดับ 5 ขึ้นไปเท่านั้น ส่วนความรุนแรงขนาด 6 ถึง 6.5 นั้น เคยเกิดขึ้นก่อนหน้านี้เมื่อราว 80 ปีที่ผ่านมา ในจังหวัดน่าน และเกิดขึ้นอีกครั้งเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคมปีที่แล้ว ซึ่งความเสียหายที่เกิดขึ้น ทั้งกับประชาชนและโบราณสถาน เป็นเพราะมีศูนย์กลางการเกิดอยู่ใกล้กับบริเวณชุมชน โดยพื้นที่ที่ถือว่าเสี่ยงการเกิดแผ่นดินไหวจะอยู่ในพื้นที่ภาคเหนือและตะวันตก ซึ่งมีรอยเลื่อนที่มีพลัง หรือมีการเคลื่อนตัวของเปลือกโลกตลอดเวลา
เรามีระบบตรวจวัดแผ่นดินไหวที่ดีขึ้น รอยเลื่อนอื่นๆ อีก 10 กว่ารอยเลื่อนเนี่ยโอกาสที่จะเกิดแผ่นดินไหวขนาด 6 ขนาด 6.5 เนี่ยก็ยังมี
สำหรับรอยเลื่อนที่มีพลังในประเทศไทยมีข้อมูลเดือนมีนาคม 2555 จากกรมทรัพยากรธรณี พบว่ามีรอยเลื่อนที่มีพลังทั้งหมด 14 กลุ่ม วางตัวพาดผ่านกันในพื้นที่ 1,406 หมู่บ้าน 308 ตำบล 107 อำเภอ 22 จังหวัด ภาคเหนือพบมากที่สุดจำนวน 9 รอยเลื่อน ได้แก่รอยเลื่อนแม่จัน แม่อิง แม่ฮ่องสอน แม่ทา พะเยา ปัว รอยเลื่อนเมย รอยเลื่อนเถิน และรอยเลื่อนอุตรดิตถ์ ส่วนทางภาคตะวันตกพบรอยเลื่อนมีพลังอยู่ 2 จุด คือรอยเลื่อนศรีสวัสดิ์และรอยเลื่อนเจดีย์ 3 องค์ ขณะที่ภาคใต้ก็พบ 2 จุดเช่นกัน คือรอยเลื่อนระนองและรอยเลื่อนคลองมะรุ่ย ขณะนี้กรมทรัพยากรธรณีได้มีการจัดทำแผนที่ความเสี่ยงภัยแผ่นดินไหว เพื่อวิเคราะห์ข้อมูลจากรอยเลื่อนที่มีพลัง จากลักษณะของธรณีวิทยา ความถี่และขนาดที่จะเกิดขึ้นทั้งในประเทศไทยและประเทศเพื่อนบ้านแล้วจากแผนที่จุดเสี่ยงแผ่นดินไหวของไทยเมื่อพุทธศักราช 2548 ซึ่งกำหนดพื้นที่ที่เสี่ยงแผ่นดินไหวออกเป็น 5 ระดับ พบว่าจุดเสี่ยงสูงสุดอยู่บริเวณภาคตะวันตกเฉียงเหนือ ตามแนวรอยเลื่อนของเจดีย์ 3 องค์ รอยเลื่อนศรีสวัสดิ์ รอยเลื่อนเมย และรอยเลื่อนแม่ฮ่องสอน
3รอยเลื่อนนะฮะแล้วก็รอยเลื่อนทางภาคเหนือนะฮะที่ยังมีการ คายพลังงานออกมาตลอดเวลา ซึ่งการคายพลังงานอย่างต่อเนื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะฮะเพราะว่าจะไม่สะสมพลังงานจะไม่เกิดความเค้นสูง
ส่วนความกังวลที่หลายฝ่ายเกรงว่าหากเกิดแผ่นดินไหวใกล้บริเวณที่เขื่อนเก็บน้ำก็จะส่งผลให้เกิดความเสียหายหนัก น้ำทะลักเข้าท่วมพื้นที่โดยรอบเขื่อนนั้น นักวิชาการและผู้เชี่ยวชาญหลายท่าน ยืนยันตรงกันว่าจะไม่มีผลกระทบเช่นนั้น เนื่องจากเขื่อนมีความยืดหยุ่นในการกักเก็บน้ำได้ดี และสามารถรองรับแผ่นดินไหวได้ถึง 7 ซึ่งถือว่าเป็นระดับที่สูงสำหรับประเทศไทยที่ยังไม่เคยเกิดขึ้น